นางมิวกี้ นางมิวกี้ แกอยู่ไหน ฉันเรียกแกได้ยินไหมเนี่ย มาแล้วค่ะ แกมัวทำอะไรอยู่ ฉันเรียกแกตั้งนานแล้ว ทำไมแกเพิ่งมาฮะ หนูซักผ้าอยู่หลังบ้านค่ะเลยไม่ได้ยิน หนูขอโทษนะคะคุณแม่ แกเรียกฉันว่าแม่เหรอ ใครเป็นแม่แกไม่ทราบยะ เรียกฉันว่าแม่แค่ต่อหน้าพ่อแกก็พอ ลับหลังแกต้องเรียกฉันว่าคุณผู้หญิง เข้าใจไหม เข้าใจแล้วค่ะคุณผู้หญิง หลังจากที่แม่ของฉันเสียชีวิตได้เพียง1 ปี พ่อของฉันก็มีภรรยาใหม่ ต่อหน้าพ่อแม่เลี้ยงทำดีกับฉันมาก แต่เมื่อพ่อไปทำงาน เขาก็ดุด่าว่าตีฉัน ทำร้ายกลั่นแกล้งสารพัด และยังใช้งานฉันเหมือนคนรับใช้ มิวกี้ลูก ดูซิว่าพ่อพาใครมา ใครเหรอคะพ่อ ต่อไปผู้หญิงคนนี้จะเป็นแม่คนใหม่ของลูก สวัสดีจ้าหนูมิวกี้ แม่จะรักหนูให้เหมือนกับแม่แท้ๆเลยนะจ๊ะ ไหนลองเรียกแม่สิลูก คุณแม่ น่ารักมากเลยจ้าหนูมิวกี้ นี่คุณร้องไห้ทำไมหรอ ฉันตื้นตันใจนะคะ ที่หนูมิวกี้เรียกฉันว่าแม่ ฉันดีใจที่สุดเลยที่มีลูกว่านอนสอนง่ายอย่างหนูมิวกี้ พ่อดีใจมากที่แม่กับลูกเข้ากันได้ พ่อไปทำงานแล้วนะจ๊ะแม่ ค่ะ ตั้งใจทำงานนะคะ ฉันกับลูกจะรอคุณมาทานข้าวเย็นพร้อมกัน มิวกี้ตอนเย็นเจอกันนะลูก ค่ะพ่อ บ๊ายบายค่ะ นางมิวกี้ หนูอยู่นี่ค่ะ แกไปชงกาแฟให้ฉันกินหน่อยสิ ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ เสร็จหรือยังชักช้าจริงนางเด็กคนนี้ มาแล้วค่ะเฮ้ย อีนี่มันกาแฟหรือน้ำล้างจานยะ จืดชืดไม่มีรสชาติเลยไปทำมาใหม่ ค่ะ มาแล้วค่ะ เย็นขนาดนี้ใครจะไปกลืนลงไปทำมาใหม่ มาแล้วค่ะ นี่ร้อน นี่นางมิวกี้ แกตั้งใจจะแกล้งฉันใช่ไหม กาแฟของแกเนี่ยมันร้อนจะลวกปากฉันไปหมดแล้วเนี่ยนางเด็กโง่เอ้ย แกยังจะมาร้องไห้อีกเหรอ เดี๋ยวตบปากด้วยแก้วกาแฟเลย ไปให้พ้น ค่ะ มิวกี้ลูก พ่อกลับมาแล้ว พ่อซื้อของโปรดมาฝากลูกด้วยนะ ทำงานมาเหนื่อยๆนั่งพักก่อนเถอะค่ะ เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำเย็นๆมาให้ แล้วลูกไปไหนล่ะคุณเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ทำไมคุณทำหน้าแบบนี้ ฉันเห็นหนูมิวกี้คุยโทรศัพท์กับเพื่อนชายทั้งวันเลยนะคะ ฉันเป็นห่วงก็เลยไปเตือนแกด้วยความหวังดี ไม่คิดเลยว่าความหวังดีของฉันจะทำให้แกโกรธจนขังตัวเองไว้ในห้อง ฉันผิดเองค่ะที่สอนลูกไม่ดี ฉันขอโทษคุณด้วยนะคะ เหลวไหลจริงๆ ลูกคนนี้ ผมต้องสั่งสอนสักหน่อยซะแล้ว อย่าเลยค่ะคุณ ลูกอยู่ในช่วงวัยรุ่น ก็ย่อมมีเพื่อนชายเป็นธรรมดา เราควรเข้าใจแกให้มากๆนะคะ ถ้ามีเรื่องอะไรแกจะได้ปรึกษาเราสองคนได้ คุณช่างเป็นแม่เลี้ยงที่ดีจริงๆ ผมดีใจที่ผมเลือกคนไม่ผิด ผมไปทำงานแล้วนะ ฝากลูกด้วยนะคุณ ไม่ต้องห่วงนะคะคุณ ฉันเป็นแม่ของหนูมิวกี้ ฉันจะดูแลแกให้ดีที่สุด นางมิวกี้ แกมานี่สิ มาแล้วค่ะ แกไสหัวออกจากบ้านหลังนี้ไป แล้วอย่ากลับมาที่นี่อีก จะให้หนูไปไหนเหรอคะ หนูไม่มีที่ไป ถ้าไม่มีที่ไปแกก็ไปตายซะ ฉันกับพ่อแกจะได้มีลูกใหม่ด้วยกัน ถ้าแกยังอยู่ พ่อของแกไม่มีวันมีลูกกับฉันแน่ ฉะนั้นแกรีบไสหัวไปให้พ้น อย่าไล่หนูเลยนะคะ หนูขอร้อง หนูอยากอยู่กับพ่อ ให้หนูเป็นคนรับใช้ก็ได้ค่ะ พูดยากนักใช่ไหม อย่างนี้ต้องลงไม้ลงมือซะแล้ว นี่แน่ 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 อ้าว ลืมของซะงั้น ต้องกลับไปเอาที่บ้านซะแล้ว เสียเวลาจริงๆ นี่คุณทำอะไรลูกผม เปล่านะคะ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย อย่ามาแก้ตัว ผมเห็นเต็มสองตา คุณคะ ฟังฉันอธิบายก่อน ผมไม่ฟัง คุณทำลายลูกผมขนาดนี้ คิดว่าผมจะให้อภัยคุณเหรอ นับจากวันนี้เราเลิกกัน ไสหัวไปจากบ้านผมเดี๋ยวนี้ ไม่ค่ะ ฉันจะอยู่กับคุณ ต่อไปนี้ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ไสหัวไปให้พ้นๆ ไม่อย่างนั้นผมจะแจ้งตำรวจจับคุณแน่ โทษฐานทำลายร่างกายลูกของผม อย่าแจ้งตำรวจเลยนะ ฉันไปก็ได้ <laughs> มิวกี้เป็นอะไรมีลูก หนูไม่เป็นไรค่ะพ่อ พ่อขอโทษที่พาคนใจร้ายเข้าบ้านทำให้ลูกต้องเจ็บตัวแบบนี้ ไม่เป็นไรค่ะพ่อ ต่อไปนี้เราอยู่กันแค่สองคนพ่อลูกก็พอแล้วเนอะ ค่ะพ่อ